วันปันผลเราเราไม่สนใจนะเราสนใจวันเอ็กซ์
ครับ
ดี นะครับถ้ามันอยู่ในในใน period นั้นเนี่ยนะครับจริงๆผมว่าก็มองว่ายังยังซื้อได้นะต้อง selective ต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออ ซื้อเพียวๆโดยโดยไม่ดูอะไรเลย ครับ
อาจารย์ป๊อปเรื่องของธีมเล่นหุ้นปันผล นะครับ เพราะว่าฤดูเนี้ยตอนนี้ก็เริ่มประกาศตึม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 เอาแล้วนะ
อืม
เตรียมขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เดี๋ยวนะ ประกาศจ่ายเงินปันผล เอ่อ เตรียมขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันนู้นวันนี้วันนั้น และเตรียมจะจ่ายปันผลจริงเมื่อไหร่ โอ้ นะครับ เอาแล้วฤดูเล่นเล่นหุ้นปันผลมาแล้ว คำถามคือว่ามาซื้อหุ้นที่เตรียมจะจ่ายเงินปันผลณเวลานี้เนี่ย มันช้าไปไหมอาจารย์ มันช้าไปไหม
อืม
ถามจริง
อืม
นะหรือเพราะที่ถามเพราะว่าหุ้นมันก็ขึ้นมารอปันผลเรียบร้อยแล้วนี่
ครับก็
นะซื้อตอนนี้แม้ว่ายังมีระยะเวลาก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย
อืม
เอ็กซ์ ดี อีกเยอะอะ แต่ก็ต้องลุ้นนะว่าขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วมันจะคุ้มกับปันผลที่จะจ่ายหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นราคามันก็จะต้องย่อลงมาใช่ไหมล่ะ อันนี้คือที่มาที่ไปของคำถามนี้ เอ่อ ดังนั้นนะซื้อหุ้นที่เตรียมจะจ่ายปันผลช่วงนี้ช้าไปไหมครับ อาจารย์ป๊อปครับ
ครับจริงๆผมผมตอบในเชิงสถิติที่ที่เราเคยทำมาแล้วกันนะครับก็ในกลยุทธ์ของการเล่น trading นะครับในมุมของตัวหุ้นปันผลเนี่ยนะครับก็คือเราเราจะซื้อก่อนเนี่ยนะครับอ่าหนึ่งถึงสองเดือน
ครับ อืม
นะครับก่อนที่ เอ็กซ์ ดี นะฮะออกก่อน เอ็กซ์ดี
อา
นะครับ วันปันผลเราเราไม่สนใจนะเราสนใจวันเอ็กซ์
ครับ
ดี เราซื้อก่อนหนึ่งถึงสอง
อา
เดือน นะฮะถ้าสมมติว่าหุ้นตัวไหนที่แล้วก็ท่านก็ลองไปดูประวัติดูนะครับว่าอ่าปกติเขาจะจ่ายปันผลช่วงไหนแล้วเราก็ย้อนกลับไป หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับถ้ามันอยู่ในในใน period นั้นเนี่ยนะครับจริงๆผมว่าก็มองว่ายังยังซื้อได้นะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวการประกาศการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวมันจะไปเกิดช่วงประมาณสักเมษา
ครับ
นะครับน่าน่าจะไปอยู่แถวๆนั้นเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นแถวๆนี้ผมว่ายังยังพอซื้อได้
ครับ
นะครับอ่าแต่อันนี้เป็นภาพรวมนะครับแต่ว่าในมุมของตัวภาพ ภาพในในปัจจุบันก่อนนะครับผมว่าไอ้กลยุทธ์ตรงเนี้ยนะครับส่วนหนึ่งตลาดก็ผมว่ารับทราบกันแล้วแหละ นะครับพอตลาดรู้นะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าอ่าไอ้ไอ้เรื่องเรื่องเอ่อในมุมของตัวสถิติต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นะครับเวลาเวลาถ้าถ้าเราดูเราก็คงต้องไปดูในในรายตัวด้วยเหมือนกันว่าเออไอ้หุ้นที่ที่เราสนใจเนี่ยนะมันขึ้นมาตอบรับกับไอ้ประเด็นนี้ แล้วหรือยัง
ครับ
นะครับคือถ้าถ้าราคาหุ้นเนี่ยนะครับคือคนไปไหน คนก็บอกว่าเอ้ย เราซื้อตัวนี้เพื่อคาดหวังปันผลนะนะครับแล้วราคามันก็ลอยขึ้นมาเออถ้ามันเป็นแบบเนี้ยอันนี้เราเราอาจจะต้องระวังนะครับเพราะมันก็สะท้อนว่าตลาดน่าจะเริ่มเริ่ม
อืม
price in ตรงนี้ไปไปพอสมควรละดังนั้นเนี่ยไอ้สถิติที่ที่เราเคยทำมามันอาจจะไม่แม่นเหมือนเหมือนเมื่อก่อนก็ได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้อง selective ต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออ ซื้อเพียวๆโดยโดยไม่ดูอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ก็
อืม ครับ
ก็คือเป็นคำตอบโดยสรุปนะนะครับก็คือทันนะฮะแต่ว่าทันแต่ก็ต้องไปดูกราฟด้วยนะครับว่าไอ้ที่มันซื้อตรงเนี้ยนะครับมันมันขึ้นไปแล้วหรือยังนะครับ
ครับ ครับนะอาจารย์ป๊อปบอกว่าตามที่เคยศึกษามาเนี่ย ถ้าจะเล่นหุ้นปันผลก็ควรจะซื้อก่อนขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไม่ใช่ก่อนจ่ายปันผลจริงนะ ซื้อก่อนขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ประมาณสัก สองเดือน <laughs> นะครับ อันนี้อาจจะได้น้ำได้เนื้อหน่อย แต่ถ้ามาซื้อนะใกล้ๆเตรียมจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ราคาหุ้นก็มีโอกาส price in รับรู้ปันผลที่เตรียมจะจ่ายแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจถ้าถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้น คือคือมันขารับมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย โอกาสที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วราคามันจะลง พอๆกับปันผลที่เตรียมจะจ่ายหรือลงมากกว่า <laughs> ก็จะมีด้วย ซึ่งอาจจะทำให้ไม่คุ้มได้นะครับ
อืม
อาจารย์ป๊อปให้ย้อนกลับไปดูเป็นรายตัวด้วยนะว่าราคามันขึ้นมารอปันผลที่เตรียมจะจ่ายแล้วหรือยังนะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
ท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในการเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง ประสงค์อยากจะเข้าไปชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรที่ผ่านมาเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร สิบเอ็ด ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ สิบ ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ หลักสูตรที่ เก้า ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆ ซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่ เก้า นะครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก ท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับ ใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับ นี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชม แล้วก็พูดถึงเยอะมาก ทั้งมุมมอง ความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ นี่เป็น Money Plus Online ศูนย์ศูนย์แปด ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ เจ็ด ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่ หก ครับ Basic to Digital Assets จารย์แชมป์หลักสูตรที่ ห้า หลักสูตรที่ สี่ ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อ นะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา หนึ่ง วัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่สามนะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาสสองถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็ก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ย นะครับยังยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้น ฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ นะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิคอล สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพัน สี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ